สบายดีพี่น้อง สบายดี ใหญ่ไข่
สบายดี กินจาวบักตาล
<laughs>
มันบ่มียาม ยามมันบ่เป็นในยามนี้
ในไสมาให้พี่น้องมึงดูจาวบักตาลนะ เออ พากินจาวบักตาลพี่น้องเอ้ย
รอปูน
ต้องขึ้นต้นนี่แล้วนี่ ตัดเกินบ่เทิงกาดแม่มันใส่กกม่วงมันอันนั้นเลย
นี่มันบ่ออกมาครับ
มาตกปีหน้าเกือบตายต้นนี่แหละเนาะ มาโกมาเห็นน่ะ
เออ โอ้ จาวบักตาลพี่น้อง หวานเด้ กัปตันก็กินไปหลายจาวเลย
โอ้ย ต้นนี้คือมากินง่ายแต่ว่า
โอ้ย มันขันบ่ได้ดอก
ไป
มีพี่น้องถามมาเนาะว่า เจดีย์ไอ้ใส่อัฐิไอ้พ่อเฒ่านี่อยู่วัดใด อยู่วัดบ้านนาโมงเด้อพี่น้อง อยู่วัดบ้านเพิ่นนี่แล้ว ตอนนี้กำลังใหญ่ไข่กำลังขึ้นปูนแล้ว ขึ้นปูนไว้พี่น้อง ทันละปั่นเนาะ ปั่นยังปั่นบ่ได้เทื่อ มันยังแหลว โอ้ ยาคูสององค์ ยาคูสององค์เฮ็ดข้างยานางพี่น้องเอ้ย
มือที่สองได้เฮ็ด
เฮ็ดเป็นมื้อที่สองพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าสำเร็จมื้อนี้
เกือบแล้ว
ตาย ตาย 2,000 กีบ 1,000 กีบ
กว่า 2,000 หนึ่ง เจ็ดขา ลำละ 40 ลำละ 30
แล้วเดี๋ยวสิเกใหญ่คือเขาเนาะ
โอเค มันเป็นอีกอย่างด้วยบาด
ขึ้นปูนไว้พี่น้องเอ้ย ยังบ่แห้ง ถ้าให้ปูนก้ามรอปั่น ปั่นแล้วก็แล้ว อันนี้
พี่น้อง
พนักงาน กรรมกรเฮาอันนี้ <laughs> ข้างยานางยาคูพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหนักกันแล้ว ย่า เบิ่งซ่องเขาน้อยอยู่บ่ เบิ่งอยู่ <laughs> ย่าก็ติดตามอีก ย่าก็ติดตามไอ้ซ่องบ่าวกัปตันอีก ย่าก็ โอ้ ส่วนหล่อนไปเบิ่งปลาย่าก็ มีหัวอาหารอยู่ย่าในหนองน่ะ พาม สองพามอันนี้
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> โอ้ย บ่แม่นยางมันแบนเบิดแล้วบ่ สองคนขึ้นนั่ง
โอ้น้ำดินลุบลงไปซื่อ
ฮะ
ของแท้
เออ โอ้ดินจนลุบเนาะ เว็บป่าผ้าเว็บไทยก็ไปอัดซองทางขี้ต้มนี่ยังหน่อยยันได้จูงย่างอยู่
จบไปเลย 80 80
จักโลฮะลุงนะจักโล
87
พ่อใหญ่เด้
ดื่นเฮา3 โล
90
90ปอต
170
เนี่ยคู่เพิ่นดูดูพี่น้องเอ้ย ผู้มักหุ่งหญ้า กำลังเป็นเนาะพี่น้อง มักหุ่งมักม่วงเพิ่น หลายต้นเด้มะม่วงเพิ่นก็ น้องปลาหญ้า เดี๋ยวเกลือปลาก่อน โอ้โตบักใหญ่เติบเลย เกลือปลาก่อนพี่น้องเกลือปลาก่อน ไปใส่เบิดวะ ปลาหญ้าไปใส่เบิดวะ มันอิ่มเลยบ่จักแต่เก่าคือปูเปียปูเปียอยู่ กำลังมากำลังมา กำลังมาพี่น้องพวก อู้ปลามีตัวใหญ่ปลานิล โอ้ยหญ้าเกลืออิ่มกินอิ่มแล้วนี่ จังบ่เห็น หลายหลาย ทูขึ้น เนี่ยคู่เพิ่นดูเลยพี่น้องวัดบ้านกัปตัน เดินวัดในเพิ่นใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเองเลย แปลนเบิด เห็ดข้างยานางแดง เอา ข้างยานางแดงนี่ผู้ใดกินพิษกินหยังนี่เอาเครือยานางแดงหรือว่าหากยานางแดงไปผลกินเนาะพี่น้อง เศร้าเลยหายจากการกินพิษเลยนี่ ผู้ใดเบื่อหรือว่ากินพิษนี่เอาหากยานางแดงไปผลกิน เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย หายทันทีกัปตันกำลังตีไปเลย เห็นยังเมีย
พี่น้อง
เข่าเหม็น พาห้องขี้เหม็นนะ ห้องซื้อกับบ่ถือ ซอข้าวเหม็นเห็นน้ำหอมบ่
ซักทงค่ะ
ฮะ
ใส่ทุ่ง
อิหยังนะเว้าอิหยังนะ
ใส่ทุ่ง
ใส่ถุง เออ ใส่ถุงจ้าใส่ถุงจ้าอยู่
นี่พี่น้อง
เออ
นี่เฮ้ย
ห่อแล้วเอามาทาบ่ทามันเหลืองบ่
แม่น มาท่าหน้าเขาใช้มาท่ามันเป็นอะไร
อันนี้เขาห้องยอดยังนี่ยอดทุ่ง
ทงค่ะ
ยอดทุ่งดึงขึ้นสวรรค์สันผ้าเนาะพี่น้อง
เป็นเก็บประชาพี่น้อง มาท่าเขาสิท่า ใช้มุกก็หักเก็บผักนะ
ห่อแม่
เอาปะทะกันชู
เห็นยังนี่ ห้ามบ่ถ่ายเอาห้ามบ่ปิด
ป้าบอกขาสิเอาลงหม้อนี่เขาจะสิว่า
ต้นไม้ไหล
แกงน้ำไม้ไหลเนาะ
แลมโบ้
สีดำเลย
สิเอาเขาไปเสิร์ฟอยู่วัดผู้นี่ บ่
เอสมปีเฮ็ด
บ่แม่เท้า ก็เดี๋ยวสิเอาโอ้เขาบ่ได้แล้วง่ายเด้อมันยังบ่แห้งอยู่วัดนะ
เอาอีก ประมาณครึ่งม่วง สบายดีพี่น้อง รู้ๆนะคะ
ย่อเข้าอยู่วัดอีก อะไรอะไรเกาะ น้ำมันบ่แล้วเด้ โอ้เขาขึ้นปูนไว้มันบ่แห้งมันก็ปั่นบ่ได้เด้ จักนั่งซุมนุ่มหลายคนอยู่ หลายคนอยู่
โอ้ยส่งยังไงสบายดีพี่น้อง
ขูดอ่ะ ขูดมะพร้าวเตรียมการเตรียมงานเนาะมื้อนี้ <laughs> ขูดมะพร้าวเตรียมเฮ็ดไอ้ขนมพี่น้องเอ้ย เฮ้ย จอย จอย สิไปไสนั่นน่ะ
กูบอกว่าให้เราเก็บมา สบายดีพี่น้อง
บ่ทันได้ถ่ายเอาซับเอาไหม
หลอกเอาพี่น้อง กล้องมาซื่อๆบ่ได้เปิดอุตส่าห์สบายดีมันบ่ทันเปิดกล้อง
คือบ่ห่อแบบนั้นเลยท่าแบบนั้นเลยวะ
ยังบ่เลืองค่ะ
หม้อข้าวต้มข้าวต้มบ่แม่เฒ่าอันนั้นนะ
หม้อต้มข้าวต้ม
หม้อต้มข้าวต้มยักษ์พี่น้องเอ้ย
ร้องหม้อเลย
โอ้ หม้อเบิ่มเบิ่มเลย อู้กำลังต้มนี่เนาะ
มันล่มมาแล้วนะโคตร
กำลังต้มกำลังต้มพี่น้อง
พี่โซ
น้องแคท สบายดีพี่น้องทั้งอย่าง แกงปลา ไอ้แกงปลาให้ คนเป็นโรคกระเพาะกินแล้วสงสัยนะ
สบายดีพี่น้องไล่เถื่อ
เอาเลยไอ้ยังอันนี้พาดิวะ
สบายดีพี่น้อง
เออสบายดีพี่น้อง
เข้าไปหาอันนี้
แกงปลาให้คนเป็นโรคกระเพาะกินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เออ <laughs>
เพราะว่าโจ้มันติดมือ
นี่เธอจ้างใหญ่แล้วเจ๊
พอแล้วพอแล้วนี่ว่าอะไรนะ
ป้อเล็กขนาดอันนี้ยังมาห่อ
แนวห่อเฮาผัดอยู่เฮือนพู้เฮาห่อขี้มินใส่ไก่เฮา
โอ้ยไปหากระปุกดีโดมาเฮียง ห่อขี้มิน
ไปบัดผ้าเฮ็ด
ตัวห่อมือให้ได้เฮ้ยเอาไปถิ่มเบิด ถิ่มเด้
และถ้าเอาแบบนั้นแหละ
เราซื้อยานางอยู่แหละ
เฒ่าเจ้สายแดกแกงป่า
น่ะยานางมีแต่อยู่เฮือน
มี
มาแกงเอากับ
ไม่เอาบ่
เดี๋ยวเอาเนี่ยห่อไก่มึงเอามาเลยโลด
เออเออ
เสียมายังกระป๋อง
บ่เที่ยวบ่เนี่ยห่อไก่กัน
กระป๋องดีโดนะ
เอา
เออเนี่ยแหละไปแล้วห่อๆแล้วก็เอาเมือ
ไป
เหล็กมันจังห่อได้
จังถ่ายไหม
เหล็กแล้ว
มาข้าวแกงหน่อไม้
มาเอายานางพี่น้อง มาเอายานางเมือแกงหน่อไม้กับแนวห่อขมิ้น เก็บหมากบวบก่อนพี่น้องเอ้ย หมากบวบใส่แกงหน่อไม้ มันไปใส่เบิดมื้อน่ะคือบักหลายหนึ่งว่ะ มื้อน่ะบักหลายหนึ่ง โอ้ย สงสัยเก็บไปเบิดเลยมั้งนี่ เก็บไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พี้หมากบักใหญ่ตัวนี้ แก่แล้วบ่จัก 20 พันได้
20 พันนี่
เออ พี่น้อง ไอ้บักบวบกับยานางเฮาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาจะเอาเมือแกงใส่หน่อไม้เนาะ เฮือนไอ้บ่าวฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย ปลาตัวเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าคักอีหลีนี่ เอามาซิม ซิมหน่อยเฮ้ย
ได้เข้าไปซิม ตัวปรุงแล้ว อยู่ใน
มันโคตรหวานเลยว่ะ หวานอีหลีพี่น้องเอ้ย หมากพร้าวอะ เฮ็ดหยังให้กันเนาะอันนี้เนาะ ว่าเมือเอายานางแล้ว แล้วก็มาหาตัวมาให้แกงอะ มาเฮ็ดตาลุใส่บัดนี้ เจอแล่นปุ๊บเด้ เฮ็ดหยังทางในเนาะ ทางในเฮ็ดหยังเด้บัดนี้ หยิบขันหมากเบ็งแม่เฒ่า เข้าแม่เฒ่า
โอ้ เหยียดแข้งเหยียดขา
เหยียดโลดแล้ว เหยียดโลดแล้ว ขันหมากเบ็งเนาะพี่น้องเนาะ เอาใบกล้วยหยิบเอา
อันนั้นได้ป้าเอ้ย
แม่เฒ่า แม่เฒ่า เฮาเป็นหนี้เจ้าจักหมื่นเกาะ
70,000 ค่ะ รีบจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย
70,000
มองตาฉันเลย
เฮาคือลืมแหละ
เคยตายไหม
<laughs> เฮาคือลืมแหละ เฮาว่าเฮาบ่ได้เป็นหนี้ไผเด้
เคยตายไหมถามกัปตัน
ฮะ บ่เคยแล้วเนาะ
จงเอามาใช้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
มื้อแลง มื้อแลง มื้อแลงนี่ถือมาเป็นปึก
ไอ้ โอเค โอเค
เออ เตรียมโลด ตั้งโลดเฮา
เออ
<laughs> เอาคืนโลด มื้อแลงนี่จังได๋ก็เอาคืนให้ได้โลด โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้ กัปตันก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง
อย่าลืมไปกดติดตามช่องสลาด้วย
โอเค <laughs> สบายดี สบายดี